สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride with T วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ รถที่เหมาะกับชีวิตประจำวันเป็นสกูตเตอร์สไตล์คลาสสิกที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจาก gpx และรุ่นที่เราจะพาทุกคนไปชมกันแบบละเอียดที่สุดในวันนี้ก็คือ gpx Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถที่กำลังมาแรงแบบสุดๆ ในตลาดไทยด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นราคาเข้าถึงง่าย และฟีเจอร์ที่ให้มาแบบคุ้มค่าอย่างน่าตกใจ ก่อนจะเริ่มรีวิวผมขอทักทายผู้ชมทุกคนอีกครั้งขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรา ถ้าคุณเป็นคนชอบรีวิวรถจักรยานยนต์แบบเข้าใจง่าย ดูเพลินและได้ข้อมูลครบๆ ก็ฝากกดติดตามช่อง Ride with T เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงในช่องนี้อีกเยอะแน่นอน วันนี้เรามาดูกันว่า gpx Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ทำไมถึงกลายเป็นรถที่หลายคนพูดถึง ทั้งเรื่องรูปทรงความคุ้มค่าความประหยัดการใช้งานจริง และราคาที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องว่าโหคุ้มอะไรขนาดนี้แล้วเหมาะกับใครช่วงล่างดีไหมสมรรถนะเป็นยังไงเครื่องยนต์ตอบสนองแบบไหนเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือเหมาะสำหรับใช้ขี่ในเมืองเป็นหลักหรือเปล่า วันนี้จัดเต็มครบทุกประเด็นครับ ต้องบอกว่าการออกแบบของ gpx Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นจุดที่สะดุดตามากตั้งแต่แรกเห็น เพราะมันเป็นรถสไตล์เรโทรที่ผสมความทันสมัยแบบลงตัวมาก เส้นสายตัวรถมีความโค้งมนแบบรถย้อนยุค แต่ใส่รายละเอียดที่ทันสมัยเข้าไปเช่นไฟหน้าเลดทรงกลมที่ดูแข็งแรงคมชัดให้ลุคคลาสสิกแต่ใช้งานได้ดีในชีวิตจริง แผงหน้าปัดเป็นแบบผสมผสานระหว่างเข็มอนาล็อกกับหน้าจอดิจิทัลที่ให้ข้อมูลชัดเจน ใช้งานง่ายแม้จะเป็นมือใหม่ตัวรถมีความกระทัดรัดน้ำหนักเบาเหมาะกับผู้ขี่ทุกวัยทั้งผู้ชายและผู้หญิง จุดเด่นที่หลายคนชอบคือสไตล์ของมันที่ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าเห็นแล้วรู้ทันทีว่านี้คือ gpx rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดีไซน์มีความน่ารักมีความเรโทรและมีความคลาสสิกแบบมินิมอลเหมาะมากกับคนที่อยากได้รถขี่ไปเรียน ขี่ไปทำงานหรือขี่ไปคาเฟ่แบบไม่ซ้ำใครเหมาะทั้งวัยรุ่นและคนทำงานที่อยากได้รถที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง ในเรื่องสมรรถนะ gpx rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่ปรับจูนให้ตอบสนองดีช่วงออกตัวนุ่มนวลไม่กระชากจนเกินไปขี่ในเมืองได้สบายมากรถมีความคล่องตัวสูงเพราะน้ำหนักเบา การพับเลี้ยวในทางแคบหรือซอกซอยต่างๆทำได้อย่างง่ายดายเหมาะมากกับการจอดตามพื้นที่แคบๆรวมถึงการซอกแซกในเมืองที่รถติดเยอะๆบอกเลยว่าคนที่ใช้ในกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใหญ่ที่รถติดมากๆน่าจะชอบแน่นอน ด้านความประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นข้อดีที่หลายคนคอนเฟิร์มว่าประหยัดจริง ด้วยความที่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และน้ำหนักตัวไม่มากทำให้กินน้ำมันน้อยเติมทีนึงขี่ได้หลายวันสบายๆ โดยเฉพาะคนที่ใช้เดินทางระยะสั้นถึงกลางในเมือง จะรู้สึกได้ทันทีว่าค่าน้ำมันลดลงกว่ารถรุ่นใหญ่แบบชัดเจน ระบบช่วงล่างให้ความรู้สึกนุ่มพอสมควร รองรับหลุมบ่อพื้นถนนในไทยได้ดีระดับหนึ่ง ไม่แข็งกระด้างเกินไป เบาะนั่งนิ่มนั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนหลังแฮนด์จับไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปทำให้ท่านั่งขี่เป็นธรรมชาติเหมาะกับการขี่นานๆ โดยไม่เมื่อยมาก ระบบเบรกที่ให้มาถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกที่ตอบสนองได้ดีสำหรับรถสกูตเตอร์ระดับนี้ แม้จะไม่ได้เป็นระบบเบรกที่หวือหวา แต่เพียงพอกับการใช้งานจริงอย่างแน่นอน gpx ใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รถคันนี้น่าใช้มากขึ้น เช่นที่เก็บของใต้เบาะที่ใหญ่พอสมควร สามารถใส่ของจุกจิกได้เยอะจุดเกี่ยวของด้านหน้าช่องเก็บของเล็กที่ใช้งานได้จริง บอกเลยว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เรื่องสีสัน GPX Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีสีให้เลือกหลายแบบมาก ตั้งแต่โทนวินเทจ โทนเข้มโทนอ่อน หรือโทนสว่างสดใส ซึ่งเป็นอีกจุดที่หลายคนถูกใจเพราะเลือกให้เข้ากับสไตล์ตัวเองได้ง่ายมาก ราคาของ GPX Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นที่สุดของความคุ้มค่าในตอนนี้ โดยราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งสำหรับรถสไตล์เรโทรดีไซน์สวยแบบนี้ ถือว่าถูกมากเรียกว่าเป็นรถที่ดีไซน์ดีใช้งานง่ายแถมราคาเข้าถึงได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือคนที่มองหารถสำรองไว้ใช้ในบ้าน ในมุมมองของผม GPX Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถดีไซน์สวย ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันราคาไม่แพง และต้องการรถขนาดกระทัดรัดที่ขี่สนุกในเมือง จุดขายไม่ใช่ความแรงแต่เป็นความน่ารักคลาสสิก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบที่รถค่ายใหญ่บางรุ่นไม่มี ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความคุ้มค่าอยากได้รถที่ราคาไม่แรงแต่หน้าตาดีจนคนต้องเหลียวมองและสามารถใช้ได้จริงในทุกวันผมว่า GPX Rock หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากใครที่กำลังเลือกซื้อรถใหม่หรือกำลังมองหารถสำหรับขี่ไปเรียน ขี่ไปทำงานหรือขี่เล่นในเมืองคันนี้คือหนึ่งในรุ่นที่ควรไปลองนั่งลองจับจริงก่อนตัดสินใจ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ หากชอบเนื้อหาแบบนี้หรืออยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Ride with T เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะตามมาอีกเพียบเจอกันคลิปหน้าครับ